ศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ประสานผ่านกระทรวงการต่างประเทศ ขอให้ศูนย์อาเซียนเพื่อความร่วมมือด้านการปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรม และกัมพูชา ร่วมมือเก็บกู้ทุ่นระเบิดและฟื้นฟูพื้นที่ให้มีความปลอดภัยโดยเร็วที่สุด
พลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกกระทรวงกลาโหมในฐานะโฆษกศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาหรือสบทก.กล่าวว่าในวันนี้กระทรวงกลาโหมจะนำผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวของอาเซียนลงพื้นที่สังเกตการณ์ผลกระทบต่างๆที่จังหวัดอุบลราชธานีและพื้นที่กองทัพภาคที่2ที่เกี่ยวข้องเพื่อแสดงความโปร่งใสจริงใจและยืนยันการปฏิบัติตามหลักสากลโดยหลังจากการลงพื้นที่เสร็จในวันพรุ่งนี้จะสรุปผลการดำเนินการเพื่อทำแผนปฏิบัติการลงพื้นที่ครั้งต่อไปส่วนการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ชายแดนได้ประสานผ่านกระทรวงการต่างประเทศขอให้ศูนย์อาเซียนเพื่อความร่วมมือด้านการปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่ประเทศกัมพูชาเป็นผู้อำนวยการบริหารของศูนย์เข้ามาสนับสนุนและร่วมมือในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดและฟื้นฟูพื้นที่ให้มีความปลอดภัยโดยเร็วที่สุด
แนวทางการทำงานก็จะให้ทางศูนย์อาเซียนเพื่อความร่วมมือด้านการปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมหรือ RMAC เข้ามาสนับสนุนด้านมนุษยธรรมควบคู่ไปกับการดำเนินการของ TMAC หรือ Thailand Mine Action Center ศูนย์ปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดไทยของเรานั่นเองนะครับเพื่อร่วมมือกันในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดให้มากที่สุดแล้วก็ฟื้นฟูพื้นที่ให้มีความปลอดภัยโดยเร็วที่สุด
นางมารตี นลิตาอันดาโม โฆษกสบทก.ด้านต่างประเทศกล่าวถึงเหตุทหารไทยเหยียบกับระเบิดในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดสุรินทร์ว่ากระทรวงการต่างประเทศได้ออกแถลงการณ์ประณามอย่างรุนแรงที่สุดต่อการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลของกัมพูชาเป็นการละเมิดอธิปไตยของไทยที่ขัดต่อหลักการพื้นฐานที่สำคัญของกฎหมายระหว่างประเทศตามที่ระบุไว้ในบทบาทสหประชาชาติอีกทั้งยังเป็นการละเมิดพันธกรณีภายใต้อนุสัญญาออตตาวาอย่างชัดเจนพร้อมเรียกร้องให้ประชาคมระหว่างประเทศและหน่วยงานต่างๆที่ให้ความช่วยเหลือด้านการเก็บกู้ทุ่นระเบิดแก่กัมพูชาพิจารณาทบทวนการช่วยเหลือดังกล่าว
มันมีหนังสือถึงเลขาธิการสหประชาชาตินะคะเพื่อประท้วงอีกครั้งและเพื่อติดตามการที่ไทยได้เรียกร้องขอรับความชัดเจนจากฝ่ายกัมพูชาไปแล้วนะคะตามข้อ 8 วรรค 2 ของอนุสัญญาออตตาวาและกำลังรอคำชี้แจงของฝ่ายกัมพูชาผ่านเลขาธิการสหประชาชาติต่อไป
สำหรับการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ RBC โดยกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดได้กำหนดจัดขึ้นในวันที่ 16 สิงหาคมนี้ที่จังหวัดตราดซึ่งมีแม่ทัพภาคต่างๆของไทยและกัมพูชาร่วมเป็นประธานการประชุมในหัวข้อเกี่ยวกับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดนภศรแก้วคำรายงาน